เสริมสวยให้คุณนายคุณนายก็ตื่นแล้วพี่น้อง นายแม่คุณนายแม่ คุณนายตื่นแล้วอ่ะคุณนายอ่ะ วันนี้คุณนายจะกินข้าวกับอะไรคะ ฮะ ได้ยินก่อนเนี่ย วันนี้จะกินข้าวกับหยัง
อืม
กินโจ๊กบ่ กินโจ๊กไหมคะ
เออมาจบ
นะ ได้ไปมักหยังอ่ะน่ะมักข้าวหนึ่ง
อืม
น้ำพริกห้า มักไปอันกะ หู้ก็ว่าตัวจะถึงร้อยแล้วเนี่ย กินของเหลวๆกะของย่อยง่ายๆกะ อะหยังกับว่ามักอะหยังกับว่ามัก จะกินหยัง กุ้งอบวุ้นเส้น เอาอ่ะ
อืม
ฮะ ผัดผักบุ้ง
เออ เออ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
เฮ้ย ลงไปไหนน่ะลงไปกลางเลยไอ้กลาง
ข้างล่างพุ่นอ่ะเออข้างล่างพุ่นอ่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดง เอาไหม ไฟแดงไฟดำ เอาไหมคะ น้ำยังมายุบไว ฝนย่างฝนย่างวันเดียวน้ำแห้ง
เบิร์อ่ะ
เออแห้งเลยอ่ะ หรือว่าน้ำเหมืองมันเติกเขาไปเอาขี้เหยื่อออกมันเลยไปไว เมื่อวานเนี่ยครึ่งเอวครึ่งหัวเข่าเนี่ย เขาเอาขี้เหยื่อออกก้าทางนาเผื่อน้ำเมืองทางปุ่นอ่ะมันไต่แล้วทางปุ่นอ่ะ มันบ่เติกน้ำเมืองแล้วมันเลยไปไววาบเลยอ่ะ เออ กำเดียวอ่ะไปเลยอ่ะ วาบไปเลยวาบไปเลย พรุ่งนี้ไปเก็บผักบุ้งให้แม่ค้าแล้ว
ไปเรื่อยบ้านเนี่ย
วันเสาร์
เออ เอ้ยไก่ไปเลย
ไปอยู่
เออไปก่ะ
โอ้บอกไปย่าแต่มันลุกเจ้านะมันจะไปทางใดโอ้ ลุกแล้วนะลุกเช้าเลยนะ
อืม
ลุกเช้าลุกแล้วจะไปไหนไม่รู้
ไหน
ไก่ลุกแล้ว ลุกแต่เช้าอะไรจะไปไหนไม่รู้ ผ้าก็บ่หันมาซัก
แต่ลงไปแล้วอยู่ห้องยานี่ละ
อยู่บ้านอยู่บ้านไอ้นิก ไอ้นม
อืม
อยู่บ้านไอ้นม ไปพักกับไอ้นมพุ่น
มันเป็นโรคอีกเลยกินบุหรี่หนักไหมกะ สูบบุหรี่หนักนะเอ้ย แล้วบอกพี่ใจประมง
มันเฒ่าแล้วมันก็กึดได้มันกึดไม่ได้มันก็ตายอะจ้ะ ใครอย่าไปจำมันกิน
อื ม
เออ ไม่ใครไปจำมันกินเนี่ยมันกินตรงมันเตียวคนเดียวเนี่ย มันเฒ่าแล้วมันก็กึดได้กึดไม่ได้มันก็ตายอันน่ะ จิบไปไหนหมดเนี่ยจิบจิบเจ็บเจ็บเนี่ย หายไปทางใดหมด
อืม
กึดมาได้มันก็ตายสิเยมันพอเฒ่าแล้ว อ่ะกินเลยคุณแม่ เสริมสวยเสร็จแล้ว นะพี่น้อง พาคุณแม่กินอาหารเสริม อาหารเสริมอาหารเสริม โอ้นี่เราตัวหนึ่ง เออเออเออ ไปกับบลง พี่น้อง กระดาษทิชชู่ก็หมด เอ้า
วันนี้ก็มีบทนะ
บ่ได้เอาหยังมาไว้นี่มันก็ไปมีมันมากับขนมพุ่นแหละ มาพี่น้อง วันนี้ใส่เพื่อใส่เสื้อผิดวันหน่อยนึง ได้อะไรก็ใส่อันนั้นอ่ะ ดีกว่าไม่มีใส่
นี่นี่ สีเหลือง
<laughs> มันเป็นวันเสาร์
วันอาทิตย์สีแดง
อืม
วันจันทร์สีชมพู
อืม
วันอังคารสีส้ม
อืม มีอันใดก็ใส่อันนั้นอ่ะ อะไรก็ใส่อันนั้น สีครึมครึมมืดมืดครึมครึมมันจะมาอีกป่ะ ฝนเนี่ย มืดครึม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 มืดมืด มืดครึมครึม จะมาอีกป่ะ ไปทกเนี่ย ไปทก
ปิดพัดลมไหม
ฮะ หนาว
ปิดเออปิดแอร์ปิดพัดลม ปิดพัดลม
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวปิด
หนาว
คุณแม่หนาว ห้อน ไปทกหญ้าเล็บฉีก ไปทกยาวอ่ะ
อืมแม่มีเนาะ ไอ้นี่มาเต็ดเอาไว้น่ะ
อืม เออ
ทีนี้เต็ดเออบ่าเนาะ
เออ ของหนูน่ะไปทกยาแป๊บเดียว
เนาะ เออบาโลเนาะ
อืม แป๊บเดียวอ่ะ
อันนี้สมัยสกุล
อืม
จะเราข้ามเนี่ย
อืม
พุทธกุลอ่ะ
อืม
เมื่อกูกินมาเกิดเมื่อกูมาเจ้า
อืม
อ่า จุกนั่นนี่ออกไปทานกันหรอ
อืม
แม่เอ็นอีเท่าเลยอ่ะ เกี่ยวกับก็จะกุงอ่ะ เออก็มันมีอย่างนั้นแหละ เออเอาแต่เด็กแต่เด็กอ่ะ
ตัดแล้วดูตัดยังตัดตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
อืม
ตัดเนี่ยเนี่ย แล้วจะเสริมเสริมให้มันตึงว่ะ ฮะเสริมว่ะ หางยาวดังโด่งไปเสริมจมูกไปดึงหน้าดีว่ะ
เอออัน
ฮะ
อีผัก เฮ้ยเผลอเป็นเธอจักอีผักกันเนาะ
อืม
มึงไปไหนมา
อืม
ไปไปเสริมหน้าเสริมตาแบบ
เออ
คิ้วไปก็เอา นี่ยักไว้
เออ
แล้วจมูกไปก็เอานี่จีไปเออ
อ้าวพี่นะ
เออเออ
คนเฒ่า อ้าววันแล้วก็ไปไป